การใช้เครื่อง AED และการช่วยเหลือฟื้นคืนชีพเบื้องต้น AED คืออะไร AED คือเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ ทำหน้าที่เป็นเครื่องอัตโนมัติที่สามารถอ่านคลื่นหัวใจขณะที่หัวใจหยุดเต้นกะทันหัน และสามารถกระตุ้นให้หัวใจกลับมาเต้นเป็นปกติได้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการใช้เครื่อง AED และการช่วยเหลือฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานนะคะ เมื่อเราพบผู้ป่วยที่นอนหมดสติอยู่นะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราประเมินผู้ป่วยนะคะ เรียกคุณคุณคุณ ถ้าผู้ป่วยไม่ตื่นไม่รู้สึกตัว ให้เราสังเกตการหายใจผู้ป่วยนะคะ สังเกต ห้าถึงสิบ วินาที ถ้าไม่มีการ ขยับของหน้าอกนะคะ ให้เรา เริ่มช่วยกดหน้าอกนะคะ ถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวนะคะ ไม่มีผู้ช่วยเหลือ ให้เราไปเอาเครื่อง AED มาก่อนนะคะ แต่ถ้าเรามีผู้ช่วยเหลือ ให้ผู้ช่วยเหลือโทร หนึ่งหกหกเก้า แล้วก็เอาเครื่อง AED มานะคะ การใช้เครื่อง AED นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ อ่า อันดับแรกนะคะ เราก็กดปุ่มเปิดเครื่อง AED นะคะ
ผู้ป่วยผู้ใหญ่ ถ้าเป็นผู้ป่วยเด็กกดปุ่มผู้ป่วยเด็ก
แล้วก็ฟังที่เครื่อง AED
เปิดเสื้อบริเวณหน้าอกผู้ป่วย
อธิบายนะคะ
แกะซองอิเล็กโทรดแปะแผ่นอิเล็กโทรดลงบนหน้าอกผู้ป่วย
แปะแผ่นอิเล็กโทรดบริเวณหน้าอกผู้ป่วยนะคะ
แปะแผ่นอิเล็กโทรดบนหน้าอกผู้ป่วยตามภาพ
ตรงแผ่นอิเล็กโทรดนะคะ จะมีรูปบอกนะคะว่าให้แปะที่บริเวณตำแหน่งไหนนะคะ
แกะซองอิเล็กโทรดแปะแผ่นอิเล็กโทรดลงบนหน้าอกผู้ป่วย แปะแผ่นอิเล็กโทรดบนหน้า กดแผ่นอิเล็กโทรดให้แนบผิวหนังผู้ป่วย กดแผ่นอิเล็กโทรดให้แนบผิวหนังผู้ป่วย อย่าแตะต้องผู้ป่วยกำลังวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจ
ไม่แตะต้องผู้ป่วยนะคะระหว่างที่เครื่องกำลังวิเคราะห์คลื่นนะคะ
อย่าแตะต้องผู้ป่วยกำลังวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจ แนะนำให้ช็อก อย่าแตะต้องผู้ป่วย
ถ้าเครื่องแนะนำให้ช็อกนะคะ
ทุกคนถอย
ฉันถอย คุณถอยทุกคนถอย
กดปุ่ม กดปุ่มช็อกเดี๋ยวนี้
กดปุ่มช็อกค่ะ
ช็อกสำเร็จ
ค่ะ
เริ่ม ซี พี อาร์
เริ่มต้น ซี พี อาร์ เราก็จะกดหน้าอกของผู้ป่วยนะคะ
สิบ
เวลา เราจะทำการ ซี พี อาร์ นะคะ เราจะ วัดตำแหน่งที่ต้อง ซี พี อาร์ นะคะ โดยลากเส้นสมมุติ บริเวณราวนมนะคะ ตัดกับบริเวณกึ่งกลางของหน้าอก แล้วก็วางส้นมือค่ะ ไปที่ บริเวณเส้นที่ตัดกันนะคะ แล้วก็ เวลา กดเวลากดนวดหน้าอกนะคะ จะกด หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อ หนึ่ง นาทีค่ะ แล้วก็กดขึ้นลงให้สุดนะคะ ลึก ห้าถึงหก เซนค่ะ ไม่เกิน สองจุดห้า นิ้วค่ะ ต่อไปจะเป็นสถานการณ์จำลองพบผู้ป่วยหมดสติค่ะ
จุดจุดหนึ่ง คนไข้ไม่รู้สึกตัวครับ ขอเครื่อง AED ครับ
ผู้ป่วยผู้ใหญ่ ถ้าเป็นผู้ป่วยเด็กกดปุ่มผู้ป่วยเด็ก เปิดเสื้อบริเวณหน้าอกผู้ป่วย แกะซองอิเล็กโทรดแปะแผ่นอิเล็กโทรดลงบนหน้าอกผู้ป่วย กดแผ่นอิเล็กโทรดให้แนบผิวหนังผู้ป่วย แปะแผ่นกดแผ่นอิเล็กโทรดให้แนบผิวหนังผู้ป่วย อย่าแตะต้องผู้ป่วยกำลังวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจ อย่าแตะต้องผู้ป่วยกำลังวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจ แนะนำให้ช็อก อย่าแตะต้องผู้ป่วย ทุกคนถอย กดปุ่มช็อก ช็อกสำเร็จ เริ่ม ซี พี อาร์
ซี พี อาร์ ต่อนะคะ แล้วก็จะวัดบริเวณกึ่งกลางของราวนมค่ะ
สิบ
ขึ้นสุดลงสุดนะคะ ความลึก ห้าถึงหก เซนค่ะ
ยี่สิบ
อัตรา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาทีนะคะ
สามสิบช่วยหายใจสองครั้ง สิบ ยี่สิบ สามสิบช่วยหายใจสองครั้ง
หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่าน ขอบคุณค่ะ